และในช่วงสุดท้ายของสวัสดีกรุงเทพค่ะเราจะมาเริ่มต้นกันที่ประเด็นทางด้านเศรษฐกิจค่ะ
ประเด็นเศรษฐกิจประเด็นแรกนะครับไปดูทางด้านของผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานนะครับมีการออกมาระบุนะครับว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกจะลดลงอีกนะครับและส่งผลให้ราคาน้ำมันขายปลีกในประเทศมีโอกาสลดลงถึงลิตรละ 2-3 บาทเลยทีเดียว ราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ปรับลดลงอย่างต่อเนื่องล่าสุดสัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสที่ตลาดนิวยอร์กส่งมอบเดือนมกราคมปีหน้าลดลง 57 เซนต์มาอยู่ที่ 66 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลส่วนสัญญาน้ำมันดิบบาเรนนะครับที่ส่งมอบในเดือนมกราคมที่ตลาดลอนดอนปิดราคาลดลง 28 เซนต์มาอยู่ที่ 69 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเนื่องจากเกิดความวิตกว่าอุปทานน้ำมันดิบในตลาดโลกอาจแซงหน้าอุปสงค์ ทางด้านของนายมนูญสิริวัลผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานระบุว่าแนวโน้มราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกมีโอกาสปรับตัวลดลงอีกนะครับเนื่องจากสถานการณ์ในต่างประเทศยังไม่นิ่งโดยน้ำมันดิบวอสเท็กซัส อาจลดลงมาถึง 60 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลส่วนน้ำมันดิบเบรนท์นะครับอาจอยู่ที่ 65 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลซึ่งส่งผลให้ราคาน้ำมันในประเทศมีโอกาสปรับลดลงอีกตามราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ลดลงนะครับ นายมนูญเห็นว่าช่วงนี้รัฐบาลนั้นควรลดการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันที่ปัจจุบันเก็บจากผู้ที่ใช้น้ำมันเบนซินที่สูงเกินไปที่ลิตรละ 10 บาท 15 สตางค์ส่วนผู้ที่ใช้แก๊สโซฮอล์เก็บลิตรละกว่า 5 บาทนะครับโดยระบุว่าการลดการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันทำให้ราคาน้ำมันมีโอกาสลดลงได้อีกลิตรละ 2-3 บาททำให้ราคาแก๊สโซฮอล์ 91 ต่ำกว่า 30 บาทรวมถึงน้ำมันดีเซลที่จะปรับลดลงด้วยและเห็นว่าผู้ผลิตสินค้าควรลดสินค้าตามราคาน้ำมันด้วยนะครับ ทางด้านของนายทาเคฮิโกะนากาโอะประธานธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียหรือ ADB นะครับกล่าวว่าการปรับลดลงของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกช่วงที่ผ่านมามีแนวโน้มส่งผลดีต่อเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียเนื่องจากหลายประเทศภูมิภาคนี้มีการนำเข้าน้ำมันมากกว่าการส่งออกครับ
ด้านเอกชนค่ะคาดการส่งออกไทยในปีหน้าโตแค่ 2.5% เผยว่ายังห่วงปัจจัยลบจากไทยถูก EU ตัด GSP และเศรษฐกิจหลายประเทศยังไม่ฟื้นตัวมากนักค่ะ นายนพพรเทพสิทธาประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยหรือสรท.เปิดเผยว่าสรท.ประเมินการส่งออกไทยในปี 2558 ขยายตัวในระดับ 2.5% ซึ่งจะต่ำกว่าตัวเลขกระทรวงพาณิชย์ที่ประเมินไว้ 4% เนื่องจากตลาดโลกยังไม่ฟื้นตัวโดยเฉพาะตลาดสหภาพยุโรปยอดส่งออกจะค่อยๆลดลงเพราะจากการที่ไทยถูกตัดสิทธิประโยชน์ทางภาษีหรือ GSP ไปตลาดยุโรปส่วนตลาดญี่ปุ่นก็ขยายตัวในระดับที่ต่ำกว่าในปี 2557 และตลาดจีนได้มีการปรับนโยบายภายในประเทศ โดยพึ่งพาการค้าภายในประเทศเพิ่มขึ้น ทำให้ยอดการส่งออกไปจีนคงจะไม่ดีขึ้นมากเท่าไหร่ทั้งนี้ไทยต้องเผชิญกับภาวะการแข่งขันที่รุนแรงและความผันผวนทางเศรษฐกิจ ดังนั้นสรท.จึงมองว่าการส่งออกในปีหน้าจะขยายตัวในระดับกลางที่ 2.5% ซึ่งเป็นอัตราการขยายตัวที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของอาเซียนที่ขยายตัวในระดับ 4% อย่างไรก็ตามหากในปีหน้าประเทศไทยมีการปฏิรูปเศรษฐกิจยกระดับศักยภาพการผลิตก็อาจทำให้ในปี 2559 เป็นต้นไป ประเทศไทยจะกลับขึ้นมามีการส่งออกที่ขยายตัวในระดับ 4-5% ได้
ไปดูเรื่องราวของสภาอุตสาหกรรมกันบ้างนะครับ ซึ่งสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ได้มีการส่งรองเลขาธิการเข้าร่วมอนุกรรมการขับเคลื่อน SME พร้อมกับมีการระบุนะครับว่าในภาพรวมของธุรกิจยังคงน่าเป็นห่วงครับ นายสุพันธ์มงคลสุธีประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท.เปิดเผยว่าทางสอท.จะส่งนายพิภพโชควัฒนารองเลขาธิการเข้าร่วมประชุมอนุกรรมการภายใต้บอร์ดสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว.เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาและขับเคลื่อนธุรกิจ SME ตามที่นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้หม่อมราชวงศ์ปรียธรเทวกุลรองนายกรัฐมนตรีไปศึกษาภาพรวมส่วนเรื่องที่จะมีการเสนอเข้าที่ประชุมนั้นทางสอท.ยังไม่ได้มีการหารือถึงรายละเอียดในเรื่องนี้ทั้งนี้นายสุพันธ์กล่าวอีกว่าภาพรวมของธุรกิจ SME โดยส่วนตัวมองว่ายังน่าเป็นห่วงซึ่งภาครัฐควรเร่งหามาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการทั้งการช่วยลดต้นทุนการดูแลไฟแนนซ์การส่งเสริมขีดความสามารถและในเรื่องของการตลาด
ด้านองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพรับโครงการซื้อรถเมล์ NGV ใหม่ 300 ขออภัยค่ะ 3,183 คัน แต่ยังไม่ได้สรุปเงื่อนไขเพราะผู้ผลิตรถยังไม่ส่งข้อมูล นางปราณีสุรสรกรรมการและรักษาการผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.เปิดเผยว่าความคืบหน้าของโครงการจัดซื้อรถโดยสารเชื้อเพลิงธรรมชาติหรือ NGV จำนวน 3,183 คัน ล่าสุดยังไม่ได้สรุปเงื่อนไขการประกวดราคาหรือ TOR เนื่องจากต้องรอข้อมูลราคาจากทางผู้ผลิตรถโดยสารจำนวน 11 ราย ที่ขสมก.ได้ส่งหนังสือไปขอความคิดเห็นเพื่อนำข้อมูลมาประกอบการกำหนดราคากลางนอกจากนี้การจัดซื้อรถเมล์ล็อตแรกจำนวน 489 คันที่กำหนดจะเริ่มทยอยส่งมอบในเดือนมกราคม 2558 นั้นยังไม่แน่ใจว่าจะสามารถดำเนินการได้หรือไม่เพราะต้องรอข้อมูลจากผู้ผลิตมาประกอบการจัดทำ TOR ก่อนแต่หากไม่มีผู้ผลิตรายใดตอบกลับผู้ที่เกี่ยวข้องก็จะมีวิธีการที่จะดำเนินการอยู่แล้ว
ช่วงนี้มาติดตามข่าวต่างประเทศกันบ้างนะครับไปเริ่มต้นกันที่จีนนะครับทางการจีนได้มีการจับกุมตัวนายโจนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่สุดของจีนเพื่อสอบสวนดำเนินคดีในข้อหาคอร์รัปชัน นายโจ หยงคัง อดีตเลขาธิการคณะกรรมการกิจการการเมืองและกฎหมายกลาง และอดีตสมาชิกคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์หรือโปลิตบูโร หนึ่งในเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่สุดของจีน ถูกขับออกจากพรรคคอมมิวนิสต์และถูกจับเพื่อทำการสอบสวนในคดีเกี่ยวกับการคอร์รัปชันทางด้านของสำนักงานอัยการประชาชนสูงสุดซึ่งเป็นหน่วยงานทางกฎหมายระดับสูงของจีนนะครับได้มีการออกมาแถลงการยืนยันว่าการจับกุมตัวนายโจนะครับและระบุว่าจะดำเนินการสอบสวนนายโจในข้อหาคอร์รัปชันอย่างเป็นทางการทั้งนี้นายโจวัย 70 ปีถูกกล่าวหาว่าก่ออาชญากรรมหลายอย่างรวมทั้งละเมิดกฎข้อบังคับของพรรคคอมมิวนิสต์อย่างร้ายแรงรับเงินสินบนจำนวนมหาศาลเปิดเผยความลับของพรรคคอมมิวนิสต์และของชาติและคบชู้กับผู้หญิงหลายคน ขณะที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเดินหน้ากวาดล้างการคอร์รัปชันภายในพรรคคอมมิวนิสต์และภายในรัฐบาลอย่างแข็งขันนะครับนับตั้งแต่ที่รับตำแหน่งประธานาธิบดีเมื่อปี 2012 มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายคนถูกลงดาบในข้อหาคอร์รัปชันเช่นพลเอกชูชัยโหอดีตโปลิตบูโรและปอฉีไหลนะครับเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์สาขาเทศบาลนครชงชิง
ด้านรัฐบาลมาลดีฟค่ะประกาศภาวะฉุกเฉินหลังโรงงานผลิตน้ำจืดถูกเพลิงไหม้ส่งผลให้ประชาชนกว่า 100,000 คนขาดแคลนน้ำค่ะขณะที่อินเดียเร่งให้ความช่วยเหลือแล้ว นายไซเอด อักบารุกดินโฆษกกระทรวงการต่างประเทศอินเดียระบุว่าขณะนี้รัฐบาลอินเดียได้มีการเร่งส่งน้ำดื่มจำนวน 20 ตันทางเครื่องบินจำนวน 5 เที่ยวบินตั้งแต่เมื่อวันที่ 5 ธันวาคมและได้ส่งไปอีก 5 เที่ยวบินเมื่อวานนี้พร้อมจัดเรือ 2 ลำเดินทางไปยังมาลดีฟเพื่อช่วยซ่อมแซมเครื่องจักรในโรงงานผลิตน้ำจืดที่ถูกเพลิงไหม้ด้วยขณะที่สภากาชาดมาลดีฟได้สั่งให้เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครจำนวนประมาณ 70 คนช่วยแจกจ่ายน้ำให้แก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนซึ่งก่อนหน้านี้รัฐบาลมาลดีฟได้ประกาศภาวะฉุกเฉินหลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานผลิตน้ำจืดที่ส่งผลให้ประชาชนประมาณ 100,000 คนที่อาศัยอยู่ในกรุงมาเลซึ่งเป็นเมืองหลวงขาดแคลนน้ำสะอาดสำหรับในการบริโภคจากจำนวนประชากรทั้งประเทศที่มีอยู่ 400,000 คนทางนี้ปัญหาขาดแคลนน้ำดื่มครั้งนี้ทำให้รัฐบาลมาลดีฟได้ร้องขอความช่วยเหลือจากอินเดียศรีลังกาสหรัฐอเมริกาและจีน
ไปกันที่สหรัฐอเมริกานะครับประธานาธิบดีโอบามาได้มีการแต่งตั้งนายแอชตัน คาร์เตอร์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่แล้วนะครับเพื่อทำหน้าที่ดูแลกิจการทหารในตะวันออกกลาง ประธานาธิบดีบารักโอบามาผู้นำสหรัฐอเมริกาประกาศแต่งตั้งนายแอชตัน คาร์เตอร์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและมีความเป็นกลางทางการเมืองมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพื่อให้มาทำหน้าที่ดูแลกิจการทหารในตะวันออกกลางแม้จะถูกตัดทอนงบประมาณก็ตามทั้งนี้นายคาร์เตอร์เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมของนางเลออนส์ พาเนต้านะครับในเดือนตุลาคม 2011 ถึงธันวาคม 2013 โดยคาร์เตอร์ซึ่งขณะนี้มีอายุ 60 ปี มีชื่อเสียงในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธไฮเทคและการจัดงบประมาณกองทัพ และเรียกตัวเองว่านักปฏิรูปที่ตั้งใจจะใช้เจ้าหน้าที่ของเพนตากอนที่มีอย่างมากมายให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ขณะที่นายโอบามาแสดงให้เห็นว่าเป็นไปได้ยากมากที่จะเปลี่ยนทีมที่ปรึกษาความมั่นคงอย่างนางซูซานไรซ์นายเดนิสหัวหน้าคณะทำงานทำเนียบขาวซึ่งมีประสบการณ์ด้านนโยบายระหว่างประเทศอย่างไรก็ตามนายคาร์เตอร์ได้มารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสืบต่อจากนายซักเฮเกลที่ออกจากตำแหน่งภายใต้แรงกดดันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ด้านอังกฤษค่ะเตรียมตั้งฐานทัพถาวรนอกประเทศในภูมิภาคตะวันออกกลางเป็นครั้งแรกที่ประเทศบาเรนเพื่อจัดการภัยก่อการร้ายโดยมีการลงนามสัญญาระหว่างกันแล้ว 30 ปี ประเทศอังกฤษเตรียมตั้งฐานทัพถาวรนอกประเทศในภูมิภาคตะวันออกกลางที่ประเทศบาเรนเป็นครั้งแรกตั้งแต่ถอนทหารออกจากภูมิภาคนี้ไปตั้งแต่ปี 2514 ทั้งนี้สัญญาระหว่างทั้งสองประเทศเพิ่งได้รับการลงนามโดยนายฟิลิปแฮลมอนด์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอังกฤษกับชีคคาลิดบินอาเมดบินโมฮัมเหม็ดอันคาลิฟารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศบาเรนในช่วงสัปดาห์นี้โดยในสัญญาระบุระยะเวลา 30 ปี ขณะที่อังกฤษค่ะจะใช้ท่าเรือมีนาซันมาในกรุงมานามาเป็นที่ตั้งของฐานทัพสำหรับการลงนามดังกล่าวนั้นได้มีผู้โต้แย้งเนื่องจากบาเรนมักถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องสิทธิมนุษยชนและแม้จะมีการปฏิรูปเกิดขึ้นอำนาจส่วนใหญ่ก็ยังคงอยู่ที่กลุ่มชนชั้นปกครองอย่างไรก็ตามในช่วงที่ผ่านมามีบางประเทศที่พยายามส่งกองกำลังเข้ามาเพื่อขอตั้งฐานทัพในบาเรนแต่อังกฤษเป็นชาติที่ส่งเครื่องบินรบเรือรบและกองกำลังภาคพื้นเข้าออกบาเรนเป็นเวลาหลายสิบปีเพื่อใช้เป็นฐานทัพชั่วคราวดังนั้นเมื่อภัยคุกคามความมั่นคงที่เกิดจากกลุ่มก่อการร้าย IS มีความรุนแรงขึ้นบาเรนจึงอนุญาตให้อังกฤษค่ะตั้งฐานทัพในประเทศตนได้โดยฐานทัพนี้มีมูลค่ากว่า 15 ล้านปอนด์หรือราว 779 ล้านบาท
ช่วงนี้ถึงเวลาของข่าวกีฬาแล้วนะครับมาติดตามข่าวกีฬากันครับ ไปเริ่มต้นกันที่เจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับหัวหอกทีมแอลเมเรียนะครับเป็นปลื้มที่สามารถยิงประตูแรกให้แก่สโมสรได้สำเร็จพร้อมถ่อมตนว่าถึงแม้จะพังประตูได้แล้วแต่โอกาสก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงคงไม่ง่ายอย่างแน่นอน ส่วนหน้าเบอร์หนึ่งทีมชาติไทยนะครับยิงประตูแรกอย่างเป็นทางการให้แก่แอลเมเรียได้สำเร็จนะครับก่อนช่วยพาต้นสังกัดเอาชนะรีเบติส 4-3 ในศึกฟุตบอลถ้วยโกปาสเดเรลนัดแรกของรอบ 16 ทีมสุดท้ายคืนวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมาหลังจบเกมการแข่งขันนะครับเจ้ามุ้ยให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนว่าดีใจที่ทำประตูแรกได้สำเร็จซึ่งก็ถือว่าโชคดีที่ได้รับโอกาสเป็นตัวจริงและทำได้ในที่สุดในส่วนของเรื่องการแย่งตำแหน่งตัวจริงก็จะพยายามทำทุกโอกาสถ้ามีโอกาสและทำได้ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ
มาที่สมาพันธ์ลูกหนังแห่งทวีปเอเชียค่ะ ปรับเงินสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยจากข้อหาปล่อยให้มีการจุดพลุบนอัฒจันทร์การแข่งขันในศึกฟุตบอล AFC รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี เมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาค่ะ ด้วยเงินประมาณ 360,000 บาท เหตุการณ์นี้นะคะต้องย้อนไปเมื่อวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมาในศึกฟุตบอล AFC รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี ซึ่งทีมชาติไทยพ่ายให้กับทีมชาติมาเลเซีย 0-1 ที่สนาม SCG Stadium รังเหย้าของทีมกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ด ทีมดังในแดนลูกหนังไทยลีกค่ะ หลังจบเกมการแข่งขันมีแฟนบอลกลุ่มหนึ่งที่นั่งอยู่บริเวณอัฒจันทร์ฝั่งโซน S หรือโซนที่ใต้ของสนาม ได้ทำการจุดพลุแฟร์กันอย่างโจ่งครึ่มนะคะ ท้าทายกฎอำนาจของ AFC ที่อิงตามกฎของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าว่าห้ามจุดพลุหรือสิ่งที่ก่อให้เกิดประกายไฟใดๆ ทั้งช่วงก่อนแข่งระหว่างแข่งและจบเกมการแข่งขันทำให้ AFC ค่ะตัดสินใจปรับเงินสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย เป็นเงินทั้งสิ้น 11,000 เหรียญสหรัฐ ประมาณ 363,000 บาท และคาดโทษว่าหากมีเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวเกิดขึ้นอีก จะต้องได้รับโทษที่หนักขึ้นกว่าเดิม
ไปดูทางด้านของเรอัลมาดริดและปารีสแซงต์แชร์แมง2สโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปนะครับได้เตรียมยื่นข้อเสนอ 70 ล้านปอนด์ทาบทามเอเดนอาซากองกลางทีมชาติเบลเยียมของเชลซีในพรีเมียร์ลีก อาซาถือเป็นหัวใจสำคัญของเชลซีนะครับที่ยังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้หลังจากยิงไปแล้ว 7 ประตู บวกกับแอสซิสต์อีกมากมายจากการแข่งขันทุกรายการจากฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมดังกล่าวนะครับทำให้ยอดทีมแห่งกรุงลอนดอนเตรียมเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้เขาพิจารณาว่าเชลซีอาจต้องเจอกับปัญหาเมื่อรายงานข่าวล่าสุดระบุว่าเรอัลมาดริดและปารีสแซงนะครับเตรียมดำเนินการทาบทามนักเตะเมื่อตลาดซื้อขายเปิดตัวในเดือนมกราคมรายงานข่าวชี้ว่าพวกเขาพร้อมทุ่มเงินถึง 70 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวอาซาแต่โจเซมูเรนโยนะครับเทรนเนอร์เดอะแฮปปี้วันเชื่อมั่นว่าอดีตดาวเตะลีกส์จะต่อสัญญาฉบับใหม่หากพวกเขามีความสุขที่นี่เหมือนอย่างอาชากำลังแสดงออกเขาก็จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ได้ในไม่ช้าก็เร็วนะครับมูรินโญ่กล่าวโดยพื้นฐานแล้วเขาก็จะอยู่กับเชลซีไปอีกหลายปีเลยทีเดียว
ค่ะและทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นสวัสดีกรุงเทพในช่วงของวันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคม 2557 ค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะต้องลาไปก่อนดิฉันพิชนันท์กันเกต
ผมรพัฒน์สิทธิ์ภัทรสิริชัยศิลป์รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกระหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสวัสดีครับ